Do you wanna know? Oh, I think about you. And I think I have to listen. Cause the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me. and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling. มาถึงแล้วค่ะนี่ก็คือห้องพักของเรานะคะ Royal Goose v i l l e Resort นะคะนี่บ้านพักของเราเป็นสไตล์เขาเรียกสไตล์อะไร <laughs> สไตล์รอฟแอนด์ฝรั่งเศส <laughs> นี่ค่ะชื่อบ้านพักอ่านไม่ออกกลัวอ่านผิด <laughs> ใครอ่านออก เมนต์บอกทีนะคะโอเคเข้ามาเลยมาดูด้านในเลยว้าวนี่จะเป็นสไตล์ลอฟมีชิงช้ายนั่นด้วยทุกคนห้องพักก็จะมีทดสอบเตียงอ่ะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มไม่น่ามาคิมินะโตะนะคะมาดูห้องน้ำกันเถอะทุกคนทุกคนค่ะ นี่เลยไฮไลท์ช่มิชอบมีอ่างด้วยเป็นสไตล์ร้อนนะคะอุ้ยสามารถนอนใช่อ่างชมแพะชมแกะได้เห็นไหมโอ้วิวดีมากก็จะเป็นห้องเชาวเวอร์ห้องชักโครกนะคะแล้วก็มีอ่างที่ทำจากไม้เออเก๋เกตู้เย็นตู้เย็นก็จะมีทีวี แอบปกติแล้วว่าอันนี้บางโอ้โหอ,อืเรียบร้อยให้บอกให้ใช่เนะี้ยโอ้เรียบร้อยทุกคนหันเข้าเลยกำลังรีวิวแมบวบทำขวดเบียดเป๊ะฮึฮึ sorry so sorry ฮึ โอเคค่ะทุกคนเรามาดูบรรยากาศภายในฟาร์มกันดีกว่าค่ะบ้านพักของเราถูกออกแบบมาในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนผสมผสานความเป็นบาหลีอยู่ในตัวนะคะบรรยากาศแบบส่วนตัวสุดๆเงียบสงบเหมาะแก,ะก่การมาพักผ่อนจริงๆค่ะทุกคนค่ะใครมีลูกเล็กเด็กแดงสำหรับที่นี่เป็นอะไรที่ลงตัวมากมีทั้งลานกว้างแล้วก็ฟาร์มแกะฟาร์มม้าไว้ให้ถ่ายรูปเก๋ๆชิคๆเลยค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะคะทุกคนอากาศกำลังดีเลยค่ะเราก็มาเดินเล่นถ่ายรูปรอบฟาร์มกันดีกว่าช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ใครไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนเบลแนะนำที่นี่เลยค่ะรอ y a น c o o o v i วร e r e s o r t and f a r มสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้มาเข้าพักที่นี่นะคะทางฟาร์มยังเปิดให้บริการเข้ามาถ่ายรูปกับน้องๆได้แล้วก็มีกิจกรรมให้ทาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการขี่มาเล่นรอบร ฟร์มแถมยังมีการทดสอบฝีมือด้วยการยิงธนูด้วยนะคะดูสิคะทุกคนน้องๆชอบมากเลยเราก็ได้ถ่ายรูปเก๋ๆพอตกเย็นมาเราไม่ต้องออกไปข้างนอกเพราะว่าทางฟาร์มยังมีอาหารไว้บริการสำหรับเราอีกด้วยนะคะทักทายด้วยบรรยากาศของเช้าที่สองของทริปนี้นะคะนี่เลยค่ะบรรยากาศ22องศาเย็นกำลังดีเลยค่ะทุกคนดูสิคะพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว o มอร์น n ิ่งตอนเช้าค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปกินเบรกต์เนื้อเฮ้ยบาลน่อยเดี๋ยวเราจะพาไปกินอาหารเช้ากันนะคะทางโรงแรมเขามีอาหารเช้าให้ด้วยตามมากันเลยค่ะ And it feels so bright. It's like a love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now. It's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me. It's right when you came to me Oh, I knew it's you, yeah Boy, the one to showed me now in my day I love the way you like the song You know my heart Cause you know me, know my heart You're everything in my day I love the way you know my heart yeah. Oh, yeah. I don't know my The wanna show me now and forever No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day I can't let you know that you're my boy The one to show me if together